วาท ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัดสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเสียน พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัดตามศรัทธา โปรดส่งเคราะห์ ส่องใจ ให้ดวงตา เห็นธรรมมาพิสมัย พ้นภัยเทิน น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัย แห่งชีวิต ตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระปัญญานันทมุนีประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัสสีท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชีวัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตะกะโคสิกาแม่ชีวลัยลักษณ์พรผล เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎก ก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกายมหาวารวรรค อาปานสูตร ว่าด้วยพระธรรมเทศนาที่อาปณนิคม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณนิคมของชาวอังคะ ชื่ออาปนะ แคว้นอังคะ ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่ง เรียกท่านพระสารีบุตรมาตรัสว่า สารีบุตร อริยสาวกใด มีศรัทธามั่นคง เลื่อมใสยิ่งในตถาคต อริยสาวกนั้นไม่พึงสงสัย หรือเคลือบแคลงในตถาคต หรือในคำสอนของตถาคต ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระอริยสาวกใด มีศรัทธามั่นคง เลื่อมใสอย่างยิ่งในพระตถาคต พระอริยสาวกนั้นไม่พึงสงสัย หรือเคลือบแคลงในพระตถาคต หรือในคำสอนของพระตถาคต อันหนึ่ง พระอริยสาวกผู้มีศรัทธา พึงหวังได้ว่าจะเป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรม เข้าสู่กุศลธรรม มีความเข้มแข็ง มีความบากบั่น มั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมอยู่ ก็วิริยะของพระอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็น วิริยินทรีย์ อันหนึ่ง พระอริยสาวกผู้มีศรัทธา ปรารภความเพียร พึงหวังได้ว่าจะเป็นผู้มีสติ ประกอบด้วยสติปัญญา เป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกนึกถึงสิ่งที่ทำ คำที่ได้พูดไว้นานบ้าง ก็สติของพระอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็นสตินทรีย์ อนึ่ง พระอริยสาวกผู้มีศรัทธา ปรารภความเพียร มีสติมั่นคง พึงหวังได้ว่า จะทำนิพพานให้เป็นอารมณ์ ได้สมาธิ ได้เอกคตาจิต ก็สมาธิของพระอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็น สมาธินทรีย์ อันหนึ่ง พระอริยสาวกผู้มีศรัทธา ปรารภความเพียร มีสติมั่นคง มีจิตตั้งมั่น พึงหวังได้ว่า จะรู้ชัดว่า สงสารมีที่สุด และเบื้องต้นกำหนดรู้ไม่ได้ เบื้องต้นและที่สุดไม่ปรากฏแก่เหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาปิดกั้น มีตัณหาผูกไว้ แล่นไป ท่องเที่ยวไป ส่วนความดับกองแห่งความมืด คือ อวิชชาไม่ให้เหลือด้วยวิราคะ นี้เป็นทางอันสงบ นี้เป็นทางอันประณีต คือความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปาทิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสิ้นกำหนัด ความดับ นิพพาน ก็ปัญญาของพระอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็น ปัญญินทรีย์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระอริยสาวกผู้มีศรัทธานั้น พยายามอย่างนี้ ครั้นพยายามแล้ว ระลึกอย่างนี้ ครั้นระลึกแล้วตั้งมั่นอย่างนี้ ครั้นตั้งมั่นแล้ว รู้ชัดอย่างนี้ ครั้นรู้ชัดแล้ว ย่อมเชื่อมั่นอย่างนี้ว่า นี่แหละคือธรรมที่เราได้ฟังมาก่อน บัดนี้ เราถูกต้องด้วยนามกายนั้นอยู่ และเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ก็ศรัทธาของพระอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็น สัทธินทรีย์ ดีละ ดีละ สารีบุตร อริยสาวกใด มีศรัทธามั่นคง เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคต อริยสาวกนั้น ไม่พึงสงสัย หรือเคลือบแคลงในตถาคต หรือในคำสอนของตถาคต ด้วยว่า อริยสาวกผู้มีศรัทธา พึงหวังได้ว่า จะเป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรม เพื่อให้กุศลธรรมเกิด มีความเข้มแข็ง มีความบากบั่น มั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ก็วิริยะของอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็นวิริยินทรีย์ อันหนึ่ง อริยสาวกผู้มีศรัทธา ปรารภความเพียร พึงหวังได้ว่า จะเป็นผู้มีสติ ประกอบด้วยสติปัญญา เป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกนึกถึงสิ่งที่ทำ คำที่ได้พูดไว้นานบ้าง ก็สติของอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็นสตินทรีย์ อันหนึ่ง อริยสาวกผู้มีศรัทธา ปรารภความเพียร มีสติมั่นคง พึงหวังได้ว่า จะยึดนิพพานให้เป็นอารมณ์ ได้สมาธิ ได้เอกคตาจิต ก็สมาธิของอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็นสมาธินทรีย์ อันหนึ่ง อริยสาวกผู้มีศรัทธา ปรารภความเพียร มีสติมั่นคง มีจิตตั้งมั่น พึงหวังได้ว่า จะรู้ชัดว่า สงสารมีที่สุด และเบื้องต้นกำหนดรู้ไม่ได้เบื้องต้น และที่สุดไม่ปรากฏแก่เหล่าสัตว์ ผู้มีอวิชชาปิดกั้น มีตัณหาผูกไว้ เล่นไป ท่องเที่ยวไป ส่วนความดับกองแห่งความมืดคือ อวิชชาไม่ให้เหลือด้วยวิราคะ นี้เป็นทางอันสงบ นี้เป็นทางอันปราณีต คือ ความระงับสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปาทิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสิ้นกำหนัด ความดับ นิพพาน ก็ปัญญาของอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็น ปัญญินทรีย์ สารีบุตร อริยสาวกผู้มีศรัทธานั้น พยายามอย่างนี้ ครั้นพยายามแล้ว ระลึกอย่างนี้ ครั้นระลึกแล้ว ตั้งมั่นอย่างนี้ ครั้นตั้งมั่นแล้ว รู้ชัดอย่างนี้ ครั้นรู้ชัดแล้ว ย่อมเชื่อมั่นอย่างนี้ว่า นี่แลคือธรรมที่เราได้ฟังมาก่อน บัดนี้เราถูกต้องด้วยนามกายนั้นอยู่ และเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ก็ศรัทธาของอริยสาวกนั้น พึงจัดเป็น สัทธินทรีย์ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์ แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะ พระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะ พระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัย เจริญสุข ทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะ